안녕하세요 สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็น vlog วันเกิดแอม ซึ่งจะบอกว่าอันนี้ก็คือตื่นเช้ามาตอนนี้8โมงนิดๆแล้ว จริงๆ เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ตอนเช้าเนี่ยเราต้องไปตรวจ OPD นะคะ คนไข้เรียนอะไรอย่างเงี้ยที่โรงพยาบาลนะคะ ประมาณ9โมงเนาะ ต้องไปถึงก่อน จะ late หรือยัง เราก็จะมีเรียนนะคะ แล้วก็จะพาไปทำอะไรเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่าค่ะ มาดูว่าวันเกิดอายุ 28 นี้ของแอมนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ปีที่แล้วอะตอนที่แอม 27 ใช่ปะมันเป็นวันที่แอมอะเพิ่งกลับจากเที่ยวกับเพื่อนที่ไต้หวันพอดี พอเรามองย้อนไปอะ1ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าจะว่านานก็นานจะว่าเร็วก็เร็วแต่รู้สึกว่าเราก็เติบโตขึ้นเยอะเหมือนกัน ในตอนนั้นอะกับวันเนี้ยแอมรู้สึกว่าแบบ1ปีเนี่ย <laughs> คืออุปสรรคมันเยอะมากแล้วทุกครั้งที่เราแก้มันแล้วเราผ่านมาได้อะมันเหมือนเป็นด่านในเกมอะและแอมรู้สึกว่าเออตัวแอมในวันเนี้ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนติดเกาะมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น level up ขึ้นประมาณหนึ่งแล้วเออเป็นไงล่ะ boost ฉ่ำของตัวเองนะคะ ซึ่งเมื่อคืนไหว้พระสวดมนต์นะคะ ไม่ไปนะคะท่องเที่ยวปาร์ตี้วันเกิดไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ สวดมนต์นะคะ ข้ามปี <laughs> นั่นแหละทุกคนโอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปทำงานกันค่ะ รถติดฉ่ำตั้งแต่ออกจากคอนโดก็คือติดเลย คนแอมใช้เวลาประมาณเกือบ1ชั่วโมงในการขับรถทุกวันไปกลับก็คือ2ชั่วโมง เหมือน feel กลับอยุธยาแล้วอะก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า MRT ก็ไกลเหมือนกัน รู้สึกเหนื่อยการเดินทางมากอยู่กรุงเทพ ถึงแบบพอดีเลย อันนี้คือ9โมงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องรีบเดินไปตัวโรงพยาบาล แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากดูดิ ซึ่งช่วงนี้จริงๆมันฝนตกทุกวันแล้วก็อึมครึมจนแอมรู้สึกว่าแบบแอมแบบเศร้าอะแล้ววันนี้คือดีใจมากที่แบบวันเกิดเราเป็นวันที่แบบท้องฟ้าสดใสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันแบบมรสุมหลายวันอะดีใจดีใจ ชีทำถึงมากค่ะ นี่ ชีมาพอดีเลย up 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 ฉันไม่ได้ยิน อันนี้ก็คือการทำ เอ๊ะ Tzanck smear ปะ ไม่ใช่ methylene blue วันนี้นะคะก็ MSc ปี2พี่เตยสุดสวย เอาอยู่ทุกสี วัสลีนอะไรนะ <laughs> ทุกอย่าง อ๋อโอเค แล้วก็ นี่กำลังจะส่องดูสไลด์นะคะทุกคน แจ๋วเวอร์ทำทุกอย่างแล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ คู่หูอีกแล้วอัพแอม
ตลอดไป
อัพแอมแอมอัพตลอดไป
always ค่ะ ทุก OPD จะต้องมีอัพแอ
ตอนนี้รอตรวจคนไข้อยู่
ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็น dream team ตรวจไปหลายคนแล้ว หลายคนเท่ากับสอง
Dream Team ต้องให้คนอื่นพูด
<laughs>
เราพูดเองไม่ได้
ก็ dream team อะค่ะหมายค่ะ
ก็ dream team จริงค่ะ
ถ้าใครตามก็คือก่อนๆอะเราจะไปบำรุงราษฎร์ด้วยกันอันนั้นจะเป็น observe อาจารย์เนาะแต่ว่าที่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป
มันต้องมองกล้องไหน อันนู้นโอเค
มี แต่ว่าปีนี้เอ้ยตอนเนี้ยก็คือจะเป็นตรวจเองอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
รู้สึกว่ามีความเข้าใกล้การเป็นหมอมากขึ้น
เราเป็นหมอค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เข้าใกล้กันเป็นหมอ แกไม่ลงปะ
ไม่ได้ลงแล้วกันเนาะ
เป็น intern อะไรมาหมดแล้วนะเข้าใกล้กันเป็นหมอมากขึ้นค่ะ
รู้สึกเหมือนได้เป็นหมอได้ลองเป็นหมอดู แล้วก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายมีเรียนต่อค่ะ
ใช่แล้ววันนี้มีเรียนบ่าย พี่แอฟบอกว่าโทรมมากดูชีบอกชีโทรม
ไม่วันนี้รู้สึก นอนไม่พอเพราะว่าอ่านหนังสืออย่างหนัก
สวยขนาดนี้บอกโทรม
บี
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อหมออิงนะคะ ไปหาได้ค่ะที่คลินิก สวัสดีค่ะ โสดเหรอคะไม่โสดค่ะรักแฟนมาก ขึ้นรูปแฟน ปิ้งหมอไม่สุดหล่อ คนโสดตายยังคะ โสดตายแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายค่ะ ตั้งใจเรียนแค่รักแฟนมาก รับยาอะไรคะรับน้องแอมเชิญรับยาช่อง3ค่ะเชิญรับยาช่อง3ค่ะ อุ้ยอยากไปช่อง7ได้ไหมมีใครอยู่แบบ เอที่ชอบผู้หญิงติดต่อได้ค่ะ โทร000
DM รักเกย์หน้าหวานที่ชอบผู้หญิง
ผู้หญิงหน้าหวานกว่าค่ะ แต่ถ้าเกย์หน้าหวานมากเข้าได้ค่ะ ก็ชอบแต่คนนี้เข้าไม่ได้ มีแฟนแล้วรักแฟน อันนี้ลูกแฟนค่ะ แต่ลูกแฟนให้ฉันด้วยนะ งานไม่ทำนะคะ มานั่งเมากันสองคน
และนี่นะคะ กิจกรรมในวันเกิดกันวันนี้ค่ะ ซึ่งไม่ให้ดูเลขด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู
คือเพราะว่าเดี๋ยวได้
เดี๋ยวได้
ใบนี้เท่าไหร่6 ล้าน
อ้าว6 ล้านค่ะอ้าว
ใบหนึ่ง6ล้านปะ
แต่เลขคนละเลขกันนะ
ใบนี้
ใบนี้ค่ะ
ใบนี้6ล้านอันนี้เป็นรางวัลที่2ก็ได้ค่ะ
วัน
อันนี้1อยู่นี่อันนี้2
เราดีลกันแล้ว คือลอตเตอรี่ชิ้นแรกในชีวิตเลยปะ
ถูกต้อง
เลือกที่จะซื้อในวันเกิดของคนที่อับโชคที่สุด
นี่ไงก็เลยดึงโชคมาไง
เอออะ <laughs> ที่เขาใช้ถูกนะ intern 2 intern 3อะซื้อแทบทุกเดือนจริงๆเพราะว่าพี่พยาบาลไซโคไม่เคยถูกเลย
ไม่เคยถูกเลย แต่พี่พยาบาลถูกตลอดนะ
แต่พี่พยาบาลถูกตลอด
เรารอบไหนที่เราซื้อเหมือนที่เขาไม่ได้ปะ
ไม่ได้ ก็ต้องมาลุ้นกันละล่ะ วันเกิด
ว่าจะเป็น
เป็นใครที่ได้ เฮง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 วันเกิดแอมนะคะ นี่วันเกิดแอมปีนี้แอมเจออะไร
ก็คือเป็นอะไรมาถ่ายกับตัวเงินตัวทองเพราะว่าอะไรรับทรัพย์
ใช่ตัวเงินตัวทองไงวันเกิด
เดินตามอีกเดินตาม
รับทรัพย์เฮงเฮงเฮงนะคะสา
เฮงเฮงค่ะสาธุนะไหนโชว์หน่อยผีน้อยให้โชค
ผีไม่ให้ชอบค่ะ6 ล้านค่ะ
มันจะต้องเฮงแล้วป้า
6 ล้านค่ะ
ต่อไปไม่มีแล้วนะ YouTube ammriss
ตรงขอบแต่ถ้าเขามาด้วยแบบผมร่วงเคสพวกศีรษะเราอาจจะแบ่งว่าแบบด้านข้างด้านบน เอลเดอร์โมมาดิเดี๋ยวพี่ดูให้ เนี่ยหนูก็ดึงแบบให้มันทั่วๆใช่ไหมแล้วก็ตั้งแต่โคนถึงปลายมาถ้าแบบดึงคือเรากระชากแรงก็หลุดอยู่แล้วถูกปะเวลาดึงน้องดึงแบบ ดึงด้วยแรงเจ็บไหมอ่ะเหมือนมันแรงแรงมันจะ firm จะเห็นว่าผม
Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าแบบแกล้ง
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุด
ๆขอให้เป็น อย่าร้องไห้ อย่าร้อง อย่าร้องอย่า แต่ไม่รู้มัน
ขอบคุณงา
แอบคล้าย
น เย้
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเป็นไงล่ะ ก็เพื่อนรักอยู่ ยังมีเพื่อนอยู่ Happy birthday to you ไม่จบนะคะวันเกิดเรานี่ เพื่อนซื้อเค้กมาให้ขอบคุณนะครับ ซึ่งเดี๋ยวซูมให้ดูหน้าเค้กเป็นไงไอ้ตาวปะล่ะทำไมเรามีสองก้อนด้วยแปลว่าปีนี้มีสองคน
มีสองคน
เลยเหรอ เอาคนเดียวเลย
แล้ววันนี้ตอนเดินมามีน่าถามว่าพี่แอมอายุเท่าไหร่นะ
ก้อนที่หนึ่ง ทำไมอ่ะ18เอง
อ๋อใช่
ปีนี้บรรลุนิติภาวะแล้ว
เป็นปีแรก
ใช่18สามารถไปเที่ยวกับทุกคนได้ละ เป็นไงล่ะเราเด็กมัธยมขอบคุณนะคะเย่ ทุกคนตอนนี้ก็คือเรียนเสร็จแล้วเราก็นั่งเมาส์กับเพื่อน ได้เค้กวันเกิดมาด้วย น่ารัก คืองงมาก รถติดมาก นอกจากตอนเช้าอ่ะ ที่มันติดใช่ปะตอนเย็นเนี่ยเลิกเรียนอย่างเงี้ย ก็คือรถติดมาก1 ชั่วโมงกลับบ้าน คือแบบ นี่ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ หลายคนถามว่าวันเกิดไปฉลองที่ไหนไปปาร์ตี้กับใครนู่นนี่นั่น eating อยู่ที่ห้องค่ะ เป็นไง extrovert กี่โมง introvert นะคะ ก็จะมีแฟนกี่โมง <laughs> เรียนเสร็จกลับห้องค่ะ วันเกิดเราก็เอาจริง ๆ แล้วอะคือทุกคนมันมีจุดประสงค์คือแอมอะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อินกับการที่ว่าเฮ้ยเราจะต้องไปนู่นไปนี่ไปอะไรขนาดนั้นใช่ปะเนี่ยวันเกิดแอมก็เลย choose แหละว่าแบบอยากมาอยู่ห้องเงียบๆคนเดียว <laughs> นึกออกปะค่อยๆแบบ slow life ใช้ชีวิตแล้วก็กะว่าจะเดี๋ยวเขียนไดอารี่ self reflection กับตัวเองว่าแบบอายุ 28 ปีนี้อะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเราได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วเราอยากจะพัฒนาไปในจุดไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็อยากพูดคุยกับตัวเองเนาะตอนนี้นะคะจะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยค่ะเพราะอะไรกลับมาปุ๊บอ่ะตอบเมลลูกค้าเพราะลูกค้าทักเมลมาว่าขอโทษนะคะอันนี้สะดวกตอบกลับไหมคะ <laughs> แรงมาก ก็เลยแบบว่ารีบไปตอบเมลก่อน แล้วก็ตอบไลน์ลูกค้านู่นนี่นั่นเคลียร์งานนะคะ ตอบคนตัดต่อ เนี่ยก็เลยเพิ่งจะได้ eat อืม อืม ปีเนี้ยแอมมามีความสุขด้านผู้คนในชีวิตมาก รู้สึกว่าอะไรๆมันก็เข้าที่เข้าทางอะเหมือนเมื่อวานเนี่ยพี่อังที่แอมเป็นพี่ที่แอมแบบนับถือเคารพแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นพี่สาวจริง ๆ เลยอะคือเขาก็เหมือนทักมาชวนแอมไปกินข้าวอะไรเงี้ยซึ่งแอมไม่รู้เลยว่าเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดแอมนึกว่าแบบเพราะเราเคยคุยกันนานแล้วว่าถ้าพี่อังมาเรียนแถวๆที่แอมอยู่อะก็จะไปกินข้าวกันแล้วเขาก็บอกว่าเออเขามาเรียนแถวนี้พอดีอะไรเงี้ยก็อ่ะไปกินข้าวแบบนัด stat แล้วก็ไปตอนเย็นใช่ปะแล้วพอระหว่างกินข้าวเราก็แบบพบปะพูดคุยแล้วก็แอมมันจะชอบแชร์แบบว่าเหมือน deep talk กับพี่อัง มากๆ รู้สึกว่าเป็น energy บวกของกันและกันอะไรเงี้ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเจอกันตามอีเวนต์เลย พอจังหวะที่กินข้าวเสร็จนู่นนี่นั่นใช่ปะอยู่ดีๆเขาก็คือแบบพี่พนักงานก็ happy birthday ในร้านแบบถือเค้กมา hap อะซึ่งแอมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้มี moment แบบนี้ทุกคนแอมรู้สึกว่าเฮ้ยแอมซึ้งใจมากอะหมายถึงว่าพี่อังเขาแบบคิดถึงเราแล้วก็มาเซอร์ไพรส์เราอะไรเงี้ยแอมก็แบบร้องไห้ <laughs> ในร้านเลย รู้สึกว่าเฮ้ยแบบตื้นตันใจอะพี่อังก็เป็นอีกคนที่แอมรู้สึกว่า grateful อะรู้สึกขอบคุณที่ได้มาเจอเขาอะไรเงี้ยในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเฮ้ยคือขนาดนั้นเลย แล้ววันนี้แอมไปเรียนใช่ปะแอมก็ซึ้งใจที่แบบเพื่อนๆบางคนที่เพิ่งเจอกันตอนตั้งแต่ตอนเรียน CICM เนี่ยเขาก็แบบซื้อเค้กมา hap มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยคือเพื่อนน่ารักมาก หลายๆคนนะเรารู้สึกว่าเราโชคดีจังที่เราตัดสินใจเลือกเรียนที่นี่แล้วได้มาเจอเขาแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือคำว่าโลกจะเหวี่ยงคนที่เหมือนกับเราอะ energy เดียวกับเราอะให้มาเจอกันเอง เมื่อประมาณปี 2 ปีก่อนอะไรเงี้ยแอมเคยอยู่ในจุดนั้นที่รู้สึกว่าเฮ้ย alone เราไม่ค่อยมีใครเรานู่นนี่นั่นใช่ไหมในวันนี้แอมรู้สึกว่าเราได้เจอคนที่จูนกันและ energy คล้ายๆกัน มันไม่จำเป็นจะต้องมีจำนวนเยอะอะแอมว่าแค่ไม่กี่คนหลักหน่วยอะแต่ว่าเรา happy สิ่งสำคัญในเรื่อง relationship อะแอมว่ามันคือความจริงใจ ถ้าเขาจริงใจกับเรา เราจริงใจกับเขาอะแค่นี้คือจบเลย แล้วปีนี้แอม happy มากเพราะแอมรู้สึกว่าแอมได้เจอคนที่น่ารักแล้วก็จริงใจกับเราเยอะ แล้วเราก็จริงใจกับเขาจริงๆ แล้วคิดว่าเขาคงเห็นแบบในจุดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นปีที่แบบเฮ้ย happy เรื่องผู้คนมาก ไม่ว่าแบบปัญหาที่เราผ่านมามันอาจจะมีช่วงแย่ๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีคนคอย support มีเพื่อนมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยที่แบบคอย support อันนี้เป็นเรื่องแรก ส่วนเรื่องที่สองก็คือการเติบโต แล้วฉันจะได้กินกี่โมง <laughs> ส่วนเรื่องการเติบโตจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้ภายในพวกแบบเรื่องจิตใจเรื่องความมั่นคงอะแต่ว่าจิตใจแอมแบบเริ่มมั่นคงขึ้น สามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เวลาที่เรากังวลเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยแบบกำลังประสาทอย่างเงี้ยเริ่มรู้เท่าทันบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ 100% คืออย่างช่วงเนี้ยแอมก็แบบเศร้าๆดิ่งๆเพราะกังวลเรื่องอนาคตมากเกินไปแต่อย่างน้อยเราเริ่มรู้ตัวแล้วแต่แบบแน่นอนเราไม่ใช่แบบว่านึกออกปะบรรลุธรรมหรืออะไรเงี้ยเราก็ยังเป็นคนที่แบบโอเคเราต้องแก้ไขปัญหากันไปและที่สำคัญก็คือเริ่มมีความมั่นคงในจิตใจอะหมายถึงว่าเริ่มแบบไม่เหวี่ยงขึ้นลงขนาดนั้นกราฟอาจจะแบบต่ำๆลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป ส่วนเรื่องการทำงานเนี่ยว่าคอนเทนต์อะถ้าเทียบกันกับปีที่แล้วว่ามันก็โตขึ้นเยอะคืออาจจะไม่ได้โตเร็วมากเหมือนช่องอื่นมีทีมนู่นนี่นั่นขยายปึ้งๆแต่สำหรับแอมก็รู้สึกว่ามองกลับไปอะแอมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างคอนเทนต์อะคือถ้าใครตามช่องแอมมาจะรู้ว่าแอมอยากทำคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบแง่ positive อะคือเราไม่อยากเกาะกระแสดราม่าหรือว่าทำคอนเทนต์เชิงเสียดสี หรือว่าทำคอนเทนต์ในแง่ลบหรืออะไรแบบเนี้ยถึงบางทีมันอาจจะ mass ง่ายแต่ว่ามันไม่ใช่คุณค่าของช่องเราอะซึ่งแอมไม่ได้ว่าช่องอื่นที่เขาทำอย่างนั้นนะมันก็คนละแนวแต่แค่ว่าเราอยากเติบโตไปในทิศทางเนี้ยเราก็พยายามที่จะทำช่องคอนเทนต์ให้มันเป็นแบบนี้ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เติบโตไปได้บ้าง เริ่มมีคนแบบทีมตัดต่อมีอะไรอย่างเงี้ยมีการพัฒนาละกัน แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดก็ค่อยๆพัฒนาไปคืออยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ติดตามกันมาเนาะบางคนคือแบบติดตามช่องแอมมา7 ปีแล้วอะตั้งแต่เริ่มต้นอะก็โอ้ยรู้สึกซึ้งใจมาก ก็หวังว่าปีนี้เราจะได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอยากจะทำคอนเทนต์ให้มันเลิศๆกว่านี้ไปอีกนะคะ ก็ประมาณนี้นะปีที่ผ่านมาวันเกิดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวแบมน่าจะมาห้องคิดว่าน่าจะเอาของขวัญมาให้ แล้วคือฮอตมากค่ะ เมื่อกี้ก็คือมีโทรศัพท์โทรมาสองสายแก๊ปมาส่งพร้อมกันบอกว่าเป็นเค้กจากเพื่อนสองที่ทุกคน ammriss is having a friend แล้ว grammar ผิดหมด <laughs> ฉันมีเพื่อนส่งของขวัญมาให้นะจ๊ะ เอ้าว่าไม่ได้เดี๋ยวลงไปรับก่อน ตื่นเต้นอะ
ช่วยบอกว่าแอมบอกว่ามากินเค้กที่ห้องไหมฉันก็เลยไม่ตอบเพราะว่ากูอยากตอบว่าเอองั้นเอาอีกก้อนหนึ่งเอาอีกก้อนหนึ่ง
เพราะว่า
<laughs> แม่มาจากเอ็มควอเทียแต่ว่ายังไม่ทันบอกเลยแอมบอกว่ามากินเค้กที่ห้องไหม
คือไม่รู้เลยว่าวันนี้จะได้เค้กกับหลายก้อน
ซื้อเทียนใหม่มาให้ด้วย
แต่ appreciate มากเขารู้ว่าแบบตั้งใจแน่นอนคิดแผนมาเป็นเดือนถูกต้อง
แต่แอมจากเอ็มควอเทีย ใช่คิดว่าเป็นเดือน Happy birthday to you สาธุคนไทยมาก สาธุโคตรจะคนไทย
สาธุแบบยกเงี้ย
ดีนะไฟไม่ไหม้ผม
เย้ขอบคุณนะแบม น่ารักมากๆ ขอบคุณจริงๆ unbox ของขวัญวันเกิดกัน
แล้วถ้าไม่ชอบทำไงแล้วไม่ชอบทำไงแล้วถ้าไม่ชอบเงียบเงียบ
ฮะ เออไม่ชอบก็เอ้ย ป้ายได้เป็นอะไรบ้างอะ
คิดอะไรออกก็ซื้อทีละชิ้น <laughs> ซื้อมาเรื่อยๆ
เฮ้ย
เอ้ยไม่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 
แสดงว่ากล่องอะซื้อมาเองปะ
ซื้อมาเอง
โอ้น่ารักน่ารัก
ซื้อกล่องมาเองแล้วไม่กล้าติดอะไรเปลือกใช้ต่อ
เออมันสวยมากใช่มันควรได้ใช้ต่อ
<laughs> ตอนแรกว่าจะติดนู่นติดนี่แต่ว่าเออเสียดาย
เพราะเป็นนักรีไซเคิล อุ้ย
เอ้ยฉันห่อมาอยู่
กิฟต์
ฉันห่อมาอยู่
มีกิฟต์อันนึง กิฟต์แน่นอนอะ1,000,000%เปิดเงียบอย่างนี้ได้แทนแทนแทน เฮ้ยคุโรมิ เฮ้ยไม่มีคุโรมิมีแต่อันที่มันเป็นกระป๊อกกระแป๊ก
ใช่เพราะว่า รู้ไม่รู้ว่า
เฮ้ยน่ารักอะ
เพราะว่าคิดว่าอันนี้แอมยังไม่มีแล้วก็คิดว่าไอ้คุโรมิที่มีอ่ะมันหลุด
ใช่ยังไม่มี ใช่มันไม่ดีใช่อันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักเออแต่ของดีเขาก็ทำต่างจริงๆอะ
ไปไง เป็นไงว่าคิดมาแล้ว อืมคิดมาแล้วอันนั้นมันงานไทยนี่งานญี่ปุ่นไง
หมายถึงว่ามัน เฮ้ยอันนี้น่ารักอะเฮ้ยขอบคุณใช่ยังไม่มีคุโรมิ
น่ารักปะ
เฮ้ยน่ารักกิฟที่มีอะ50%มาจากแบม
น่ารักปะ
แบม
เพราะว่ามัน
ให้กิฟเยอะมาก
ชอบกิฟ
ใช่เป็นนักติดกิฟนี่ไงเฮ้ยเนี่ย
ถูกต้องแล้วอันนี้ติดเพราะว่าน่ารักแล้ว
เอาอย่างเฮ้ยโหแล้วห่อดีมาก
เฮ้ยคิตตี้
เคสเหรอหรืออะไรอะ
เอ้ยแล้วถ้าไม่ดีใจทำไงอะ
ฮะ
ถ้าไม่ชอบทำไงอะ
ชอบคิตตี้ วันนั้นน่ะที่ไปเดินยังคิดอยู่เลยว่าอยากซื้อแต่ไม่ได้ซื้อเฮ้ยพัดเอ้ยไม่ใช่อะไรอะพัดเหรอกระจกเหรอ
ยังแกะไม่หมด
นี่ตัวเองอะเฮ้ยก็อะไรวะกระจกเหรอเฮ้ยถ้ากระจกคือแบบว่าอยากได้มากเพราะว่าอยากไปทำคอนเทนต์
ก็ได้ไง
เฮ้ยกระจกเหรอ
ก็ตกทำคอนเทนต์ไง ก็ตกเวลาแต่งหน้าแบบว่า
ใช่กระจกเวลาแต่งหน้าเพราะว่าตอนนี้คือมีแต่แบบที่เป็นของไอ้นั่น
คิดแกคิดมาแล้วคิดมาแล้วอย่างหนึ่งคิดว่าเหมาะกับแอมมากแบบแอมน่าจะชอบ
อ๋อ ไม่เพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยได้ใช้แน่นอน
ใช่ปะแต่งหน้า
ใช่เพราะว่าแต่งหน้าทำคอนเทนต์เออมันใหญ่แล้วมันแบบมันเป็นลายคิตตี้ที่แบบเราชอบมาก
มันใหญ่ด้วยอันนี้มันใหญ่ด้วย จะซื้ออีกอย่างหนึ่งแต่ว่า
เฮ้ยแต่ว่าการ์ด
ทักร้านไปแล้วเขาบอกว่ามันหมด แล้วก็เลย เออฉันคิดว่ามันทำได้สองอย่าง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้คือเอาไปทำอะไรอ่ะเฮ้ยคิตตี้
อันนี้คือมันขึ้น TikTok กูจะกูไปกดซื้อเขาบอกว่ามันใส่รีเทนเนอร์ได้
อ๋อ เฮ้ยเออมันเอาไว้ใส่เทรนเนอร์เฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้ใส่เทรนเนอร์ดีกว่า
ก็เลยคิดว่าเผื่อเอาไว้ใส่รีเทนเนอร์แบบพกไปมันน่ารักดี
เฮ้ยแต่อยากใส่แบบ อยากใส่ที่มันพกได้ทุกวันเพราะว่าไปติดแกรม
เออ
หยิบลิป
น่ารักเอ้า
น่ารักอ่ะนี่
นี่แหละคิดมาแล้ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะอีกอันหนึ่ง
อยู่ที่หัว
อ๋อเออว่ะ <laughs> วันวัน
<laughs> หัวแตก
โอ้ยขอบคุณมากนะ เย้วันเกิดแอม
เย
เย้โอ้ยเดี๋ยวไว้ถ่ายขอบคุณมาก
้
กินเค้กดีกว่า